ดูพี่ก้องกับพี่เบลบ่นธนดลคนโก้ที่โทรแกล้งเรื่องยืมเงินน่ะ คือแบบ เล่นการพนันโดนนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วใดๆคนโก้โทรไปยืมพี่ก้อง หลังจากปล่อยคลิปออกไปก็โดนคนโทรไปยืมกับพี่ก้องเยอะมาก พี่เบลเขาก็ส่งมาตรฐานนะทุกคน การพนันห้ามเล่นเด็ดขาด เล่นได้แต่หวยเหมือนไปไปโอดิโออ่ะ อืม เอ็นดู อืม น้องสาวเขาไง แต่ธนดลเนี่ยโดนตลอด เห็นไหมดราม่าก็โดน อืม อันนี้ก็โดนพี่บ่น เอ็นดูเขาน่ารักมากสองพี่เนี่ยเอ่อสองพี่เขาเนี่ย เขาน่ารักจริงๆนะ แล้วใดๆทุกคนแต่ละคลิปของคนโก้ คือเลี้ยงลูก มีการเลี้ยงลงเลี้ยงลูก พี่ชงพี่เชิด อืม เขาลงคลิปวันนี้ พี่ป๊อปนอนกรน ไปไปโอดิโอลูกน่ารักออก อยากเป็น นั่นแหละ ดูเหอะ ความน่ารักของเขาเป็นอะไร น่ารักจะตายยังมาม่าปลากระป๋องเขาอีก จริงๆอ่ะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ถ้าไม่ชอบก็ต้องพักนะ อย่ามาม่าเขาเลยทุกคนเอ้ย คือจริงๆ ถ้าไม่ชอบเราก็ต้องไม่ต้องดูอ่ะ ก็ต้องผ่านอ่ะ อืม มันไม่ถูกใจทุกคนหรอก เขาทำอ่ะ มันไม่ถูกใจเราทุกอย่างหรอก แต่บางอย่างมันก็มองข้ามไปก็ได้ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจหรอก เอาที่ที่ดูที่มันมีความสุขความสุขอ่ะ ไอ้ที่ไม่มีความสุขก็ไม่ต้องดูไง ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นนะ ไม่มีอะไร เนาะ
นกแกล้ง กูจะมีสี่แสน หลังจากมันปล่อยคลิปนั้นออกมาไปไหนพ่อ
คนแต่ทักมายืมเงินกูเหลือเกินสันดานเลย
บอกน้องเร็ว
อืม หางานให้กู บอกน้องหูขี่บอกน้องหูดา
ลูกค้าโดนทำคลิปแกล้ง แต่มันร่างสายยังคุยกันเด้ ว่าเขาอีกว่าเห็นว่าสิดามันนะนะ
อืม ถ้ามันเล่น การพนันหรือถือกูได้เลยแหละ
อืม
แต่ว่าโทรไปหาบักสันดานนึงบอกว่าให้เล่นยังมีสติโอ้บักควย
แต่มันตัดช่วงนั้นออกบนก แม่บอกว่านุกธนดล จะไปหาแท่งบ่อนแท่งอย่างการพนัน จะซื้อเลขที่ไปไปได้ <laughs> ซื้อเลขได้ ซื้อพ่อรุ่นเนี่ย แต่บ่มีผู้ใดรวยพอการพนันหรอก เจ้างอนหนาตัวไหน ซื้อเลขได้เนาะ จะซื้อให้พ่อรุ่น ซื้อให้พ่อมีความหวัง ในชีวิต พ่อได้บอกว่า โอ้คันถือรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินไปเฮ็ดหยังนะ เอื้อยกับอ้ายใจดีกับน้องหลายใจดีจังใด ย่านแล้วเนาะ พ่ออยากด่า <laughs> แต่น้องไม่ได้เล่นการพนันนะคะ พ่อเพียวตัวจริงงามกว่าในจอเอื้อยกับอ้ายใจดีกับน้อง
เอาเก็บของไปไหน เอาเก็บของไปไหน
ฮะ
เก็บของไปไหน
เอาก็เก็บของไปงานไง
ก็ ขับรถไป
ขับรถไปทำไม เนี่ย เลขนี้ไม่ออก ยักษ์ใหญ่ไม่ออกฮักพาไม่ออก เดินไปงานก็พอละ
กระเป๋าพี่อ่ะ
เอาพี่เบสรออะไร
เอาเอาเอามา
เอาเอาเอา ก็ไปด้วยกัน
โอเค
เอา ไปไปกันเถอะ
อืม
พร้อมไหมยัง
พร้อมไป
หมดความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กินนั่งรินกินแต่เหล้าขาวกับแกล้
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนครับวันนี้ นุกจะมาคือมาบอกวิธีนะครับเคล็ดลับการเลี้ยงลูกไม่ให้ลูกงองแงบ่อยเพราะว่าลูกในหลายๆบ้านก็เป็นอย่างเป็นเด็กเนาะก็ต้องงองแงนะฮะมีเคล็ดลับในการในการสอนเรามาดูกันว่าจะเป็นเคล็ดลับยังไง เอ๊ะอยากอยากกินนม อยากกินนมอ่ะมันจะเริ่มตื่นมาแล้วให้กินนมจะร้องแล้วให้กินนม นี่แต่กินนมบางครั้งกินนมเฉยๆปั๊บก็จะร้องเห็นไหมนี่ จะร้องแรงขึ้นเรื่อยๆ จะร้องแรงขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีวิธีนะผมจะทำวิธีให้ดูคอยดู ลุงเชิดเชิด ลุงเชิด มาดูน้องโจหน่อยเนี่ย อ่ะน้องโจยังไม่กลับหรอก นะลุงเชิดกลับไปก่อนเลย น้องโจนอนน้องโจไม่ได้ตื่น นะน้องโจไม่ได้ตื่นหรอกถ้าเราหยุดพูดปั๊บ
ทุกคนเอาแต่ชอบแมวอะ ไม่ชอบหนูมั่งเหรอ ทุกคนเอาแต่ชอบแมวอะ ไม่ชอบหนูมั่งเหรอ ทุกคนเอาแต่ชอบแมวอะ ไม่ชอบหนูมั่งเหรอ